อ้าวพอท่าสวยๆพอท่าสวยๆ เอาท่าสวยๆเร็วๆเอาไหมเอาน้องท่าสวยยังลูกเอาน้องท่าสวยเอาพี่ดาวท่าสวยๆลูกเอาช้าๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่าช้าหน่อย อ่ะมองกล้องด้วยสิน้องไม่ต้องสนใจพี่ อ่ะเปลี่ยนท่าด้วยนะ <laughs> อีโฟ เร็วน้องเปลี่ยนท่าหน่อยท่าเดิมเลยนั่นน่ะอ่าท่าพอโอ้ยกว้างเกินไปไหม
ขอด้วย
เอาเร็วเร็วมองกล้องหน่อยยิ้มหวานหน่อย ให้ดีให้ดีเอาท่าอ่าท่านั้นก็ได้เอา เอา เอาเร็วยิ้มหวานอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้ว เอโบ ให้แม่ถ่ายรูปสวยๆหน่อยเธอจะมีปัญหาอะไรเอาน้องสวยขายาวมากน้อง เร็ว
นะลูกไม่ได้เรื่อง
แน่ใจเหรอรูปไม่ได้เรื่องแน่เอาน้องอาถ่ายรูปสวยๆหน่อยน้องอ่าอ่ะสวยน้องสวยพี่ แล้วแม่จะถ่ายได้ไหมรูปอ่ะ เอาเร็วเอาเอาดีๆหน่อยพี่เออสวยยิ้มหวานพี่ดาวอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนเอาท่าดีๆน้องไม่ต้องทีมเอาน้องอาสวยงามตะเอามองกล้องแม่ด้วยอาสวยงามพระรามแปดโอ้โห พี่ดาวขยับไปหน่อยมัน อ่าอาสวยอาสวย ไม่สวยพี่ดาวท่าดีๆสิท่าลิงนี่หนูอะ ไอ้นี่เอายีคนนี้นี่จะได้รูปบ้างไหมเนี่ย อืม บอ บอ
Oh no!
น้องหนีไรโฟ อะ แค่นี้แหละ